ต่อไปจะพามารู้จักกับโครงสร้างที่ใช้ในการ แลกเปลี่ยนแก๊สของคนกันบ้าง ทีนี้ จะมาดูทิศทางนะของอากาศ จากจมูกของเราเนี่ย เคลื่อนที่เข้ามาถึงปอดเนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ทิศทางของอากาศกว่าจะเข้าสู่ปอดนะครับจะเริ่มจากจมูก จากนั้นก็จะเข้าสู่คอหอย ซึ่งคอหอยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะใช้คำเรียกนะครับว่า pharynx จากนั้นอากาศก็จะเข้าสู่ส่วนของกล่องเสียง หรือ larynx บริเวณของ กล่องเสียงนะต่อไปก็จะเป็นส่วนของ หลอดลมคอ หรือ เทรเคีย ต่อไปอากาศก็จะเข้าสู่ส่วนของขั้วปอด หรือเราจะเรียกมันว่าหลอดลม นะฮะ หรือบองคัสนั่นเอง จากนั้นอากาศจะเข้าสู่ส่วนของแขนงขั้วปอด หรือจะเรียกว่าหลอดลมฝอย นะฮะ หรือบรองคิโอ และสิ้นสุดที่ถุงลม หรือว่า แอลวีโอลัส อันนี้ก็เป็นทิศทางของอากาศนะครับ ที่เคลื่อนที่เริ่มต้นจากจมูก กว่าจะเข้าไปสู่ส่วนของปอดเนี่ยมันต้องผ่านส่วนใดบ้างก็เรียงลำดับตามนี้ ก็ขอให้ทบทวนนะเพราะคำศัพท์ก็ มีค่อนข้างเยอะ จากภาพนี้ก็จะแสดงทิศทางนะของอากาศ ก็เริ่มจากคำว่า oral cavity ก็คือส่วนของช่องปาก อากาศก็เข้าสู่นะฮะช่องปากแต่ความจริงก็ไม่เข้าทางช่องปากหรอกนะฮะจะเข้าทางส่วนของช่อง ช่องหายใจนะบริเวณจมูก อากาศก็จะเข้าส่วนของ pharynx ก็คือส่วนของคอหอย ต่อไปก็จะเข้ามาสู่ส่วนของ larynx ก็คือส่วนของกล่องเสียง ตามด้วยหลอดลมคอหรือว่าเทรเคีย ต่อจากเทรเคียก็จะเข้าสู่ส่วนของ bronchus หรือว่าถ้าพหูพจน์นะก็ใช้คำว่า bronchi ก็คือเนี่ย นะฮะนี่คือส่วนของหลอดลมนะฮะ bronchus หรือว่า bronchi bronchi ก็หมายถึงเนี่ยฮะ ก็คือ หลอดลมสองด้านนี้นะเป็นพหูพจน์จะเรียกว่า bronchi ต่อจาก bronchi อากาศก็จะเข้าสู่ส่วนของ bronchiole ก็คือส่วนของหลอดลมฝอยนั่นเอง และที่ปลายของหลอดลมฝอยก็จะมีส่วนของถุงลม หรือว่า alveolus ก็เป็นอันสิ้นสุดทิศทางของอากาศ นะครับตามนี้ ต่อไปจะพาพวกเรามาดูวิดีโอแสดงทิศทาง ของอากาศนะฮะ นี่ฮะ อากาศก็จะเริ่มผ่านเข้าทางช่องจมูก นะฮะ ซึ่งในช่องจมูกนี้มันก็จะมีเซลล์ที่มีซิเลีย ซึ่งทำหน้าที่ในการกรองอากาศ นะกรองเอาพวกฝุ่นละอองต่างๆเอาไว้ รวมถึงมีเซลล์เมือกซึ่งทำหน้าที่รักษาความชุ่มชื้น และมีเส้นเลือดฝอยที่คอยปรับอุณหภูมิภายในโพรงจมูก จากนั้นอากาศก็จะเข้าสู่ส่วนของคอหอยหรือว่าฟาริง นะซึ่งบริเวณคอหอยเนี่ยจะเป็นจุดที่พบกัน ก็คือเป็นจุดที่ ช่องทางเดินอาหารและช่องทางเดินหายใจ จะมาอยู่บริเวณนี้ ซึ่ง ส่วนของคอหอยจะมีส่วนของฝาปิดกล่องเสียงหรือว่า epiglottis ซึ่ง epiglottis เนี่ยจะทำหน้าที่ในการปิด หลอดลมนะเวลาที่เรากลืนอาหารเข้าไป เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเนี่ยเข้าผ่านหลอดลมเข้ามานะ ก็จะเกิดอาการสำลักได้ ต่อไปครับอากาศหลังจากผ่านพ้นส่วนของคอหอยมาแล้วก็จะเข้าสู่ส่วนของลาลิงหรือว่ากล่องเสียง ต่อไปก็จะเข้าสู่ส่วนของหลอดลมคอ นะซึ่งหลอดลมคอเนี่ยจะมีกระดูกอ่อนที่มีลักษณะคล้ายกับเกือกม้า คอยป้องกันการบีบตัวของหลอดลมคอ พูดง่ายๆคือไม่ให้หลอดลมคอมันแฟบลงไป จากนั้นนะอากาศก็จะเข้าสู่ส่วนของหลอดลมหรือว่าบรองคัส และต่อด้วยหลอดลมฝอยหรือว่าบรองคิโอ และไปสิ้นสุดที่ส่วนของถุงลมหรือว่าแอลวีโอลัส ที่ถุงลมหรือว่า แอลวีโอลัส เนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยนะมา อยู่บริเวณถุงลมเนี่ยจำนวนมากเลย นะเพื่อทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ระหว่างเส้นเลือดฝอยกับถุงลม ภาพนี้ก็จะแสดงถึง เวลาที่เราหายใจเข้ามาเนี่ยออกซิเจนจะเข้ามาสู่ส่วนของถุงลม ดังนั้นในถุงลมจะมีออกซิเจนอยู่มาก ออกซิเจนในถุงลมก็จะแพร่เข้าสู่ส่วนของเส้นเลือดฝอยฮะ ในขณะเดียวกัน เส้นเลือดฝอยก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มากครับ คาร์บอนไดออกไซด์จากเส้นเลือดฝอยก็จะแพร่เข้าสู่ส่วนของถุงลม จากนั้นก็จะถูกขับออกนะทางโพรงจมูกต่อไป ต่อไปเราจะมาดูว่าคนเราเนี่ย <coughs> หายใจเข้าและหายใจออกได้อย่างไร เราหายใจเข้าและหายใจออกโดยอาศัยความแตกต่างของความดันอากาศ ภายในช่องอก และสิ่งแวดล้อมครับ พูดอย่างนี้ก็คงงง อยากให้พวกเรามาดูกฎข้อนี้ก่อนครับ การเคลื่อนที่ของอากาศอาศัยกฎของบอย ซึ่งกล่าวว่าที่อุณหภูมิคงที่ปริมาตรของแก๊สที่มีมวลคงที่ จะเปลี่ยนไปเป็นปฏิภาคผกผันกับความดัน หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่า ถ้าปริมาตร มาก ความดันจะน้อย เมื่อปริมาตรน้อย ความดันจะมาก อีกครั้งนะครับ กฎข้อนี้แปลความหมายได้ว่า เมื่อปริมาตรมาก ความดันจะน้อย และเมื่อปริมาตรน้อย ความดันจะมาก จากกฎของบอย การที่เราจะหายใจเข้ามาได้ ความดันอากาศภายนอก ต้องมากกว่าภายในช่องอก การที่จะทำให้ความดันภายในช่องอกมันน้อย เราต้องเพิ่มปริมาตรของช่องอกให้มาก ถามว่า อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ปริมาตรภายในช่องอกมากขึ้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง กล้ามเนื้อยึดซี่โครง ซึ่งประกอบด้วยกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอก และกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบใน ซึ่งการทำงานของกล้ามเนื้อทั้งสองชนิดนี้เป็นแบบแอนตาโกนิซึม หมายความว่าทำงานแบบตรงข้ามกัน เช่น กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกหดตัว กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบในจะคลายตัว ในที่นี้ ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะจะต้อง สนใจหรือจะต้องจำกล้ามเนื้อทั้งสองชนิด กล้ามเนื้อที่อยากให้สนใจคือกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอก ก็ดูจากในภาพนี้ฮะก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยฮะที่ยึดซี่โครงเอาไว้ นะฮะกล้ามเนื้อเหล่านี้แหละฮะที่ยึดซี่โครงเอาไว้ หากว่ากล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกหดตัว จะทำให้ซี่โครง ยกสูงขึ้น และจังหวะที่ซี่โครงยกสูงขึ้นนี้ กล้ามเนื้ออีกชุดหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อกระบังลม หรือว่าไดอะแฟรม จะหดตัวครับ หดตัวก็คือหดจากลักษณะของการหดก็คือ จะมีลักษณะที่คว่ำลงด้านล่าง หดตัวลงด้านล่างอย่างนี้ ลักษณะที่กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกหดตัว และกล้ามเนื้อกระบังลมกระบังลมหดตัว จะทำให้ปริมาตรในช่องอกนี้เพิ่มขึ้น การที่ปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้นตามกฎของบอย จะทำให้ภายในช่องอกมีความดันอากาศน้อย อากาศจากภายนอก จึงเคลื่อนเข้ามาภายในปอดหรือภายในช่องอก เกิดเป็นการหายใจเข้า ในทางตรงข้าม ถ้าเกิดการหายใจออก กล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกจะคลายตัว สนใจเฉพาะกล้ามเนื้อแถบนอกนะครับ กล้ามเนื้อแถบนอกคลายตัว ดังภาพด้านขวามือนี้ เมื่อกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกคลายตัว จะทำให้ซี่โครงลดต่ำลง และจังหวะนี้เองกล้ามเนื้อกระบังลมก็จะคลายตัว เมื่อกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว มันจะหุบเข้ามาข้างในนี้ ลักษณะนี้ทำให้ปริมาตรในช่องอกน้อย ตามกฎของบอยครับ ปริมาตรในช่องอกน้อย แสดงว่าข้างในนี้จะมีความดันอากาศมาก ความดันอากาศ อากาศจากภายในปอดจึงเคลื่อนที่ออกไปสู่อากาศภายนอก เกิดเป็นการหายใจออก พูดอย่างนี้หลายคนคงไม่ค่อยเห็นภาพ จะพาทุกคนไปดูวิดีโอนี้ฮะก่อนจะดูวิดีโอนะฮะ ดูจากภาพนี้คุณจะเห็นว่าแถบสีแดงนี้คือกล้ามเนื้อกระบังลม สภาพที่กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัวนะฮะ ก็จะหุบเข้าไปอย่างนี้นะ เกิดเป็นการหายใจออก และเมื่อเวลาที่กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวนะ ก็จะทำให้มันโค้งลงมาตรงล่างๆอย่างนี้ เกิดเป็นการหายใจเข้า เดี๋ยวดูวิดีโอนะฮะในภาพนี้นะฮะ ที่อยากให้สนใจคือกล้ามเนื้อกระบังลม เวลาที่เราหายใจเข้า อยากให้สนใจกล้ามเนื้ออยู่สองชนิด คือกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอก หากว่ากล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกหดตัว จะทำให้ซี่โครงยกสูงขึ้น และจังหวะเดียวกันนี้เองกล้ามเนื้อกระบังลมก็จะหดตัวเหมือนกันนะครับเมื่อกล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวมันจะโค้งลงด้านล่าง การทำงานแบบนี้ทำให้ปริมาตรภายในช่องอกเพิ่มขึ้น ตามกฎของบอย เมื่อปริมาตรเพิ่มขึ้นความดันจะน้อยลง ดังนั้นอากาศจากภายนอกก็จะเคลื่อนเข้ามาภายในช่องอก หรือว่าเข้ามาภายในปอดนั่นเอง เกิดเป็นการหายใจเข้าลองดูจังหวะการหายใจเข้านะครับ จังหวะต่อไปนี้จะเป็นจังหวะการหายใจเข้าครับ คือจังหวะที่กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว และกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกหดตัว
Abdominal cavity from the Especially the heart, lungs, and liver.
ภาพนี้จะเป็นภาพที่แสดงการหายใจเข้าและ
The diaphragm attaches
ออกนะฮะ
on the lower rib cage, high in the front of the sternum,
ขอย้ำอีกครั้งว่าการหายใจเข้า กล้ามเนื้อ
deeply in the back along the spine.
แถบนอก กล้ามเนื้อซี่โครง
The diaphragm also attaches to itself via a central tendon,
แถบนอกหดตัว กล้าม เนื้อกระบังลมก็หดตัว
making the diaphragm one of the unique muscles of the body.
ในขณะที่จังหวะที่
The diaphragm uses its central tendon and its attachments as leverage to flatten
หายใจ ออก กล้าม เนื้อเยื่อซี่โครงแถบนอกคลายตัว
inhalation.
และ
Expansion of the ribs creates the resistance of the internal organs to downward movement.
กล้ามเนื้อกระบัง ลมก็คลายตัว เช่นเดียวกัน
As the ribs expand to make room for the patches at the bottom of the ribs, its range of motion
นะ อันนี้คือภาพที่แสดงการทำงานของกล้ามเนื้อกระบังลม
As seen from below, assess the full range of motion of the diaphragm as it can glide over the aorta, the vena cava, the esophagus.
ที่สัมพันธ์กับการหด และก็คลายตัว ของ กล้ามเนื้อเยื่อซี่โครง อันนี้คือเครื่องสไปโรมิเตอร์ ที่เป็นเครื่องที่ใช้วัดอัตราการหายใจนะ การวัดอัตราการหายใจคือการทำสไปโรเมทรี ใช้ดูในวิดีโอนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ป่วยหรือว่าคนที่จะมาตรวจสอบ การวัดอัตราการหายใจนะฮะ
I will give you this device.
อันนี้เป็นเครื่องสไปโรมิเตอร์
You inhale, you have
จะให้ดูวิธีการใช้นะฮะใช้ nose clip ก็คือ เป็นคลิปที่หนีบจมูกเอาไว้
Here we go.
แล้วก็ให้เป่าลมเข้าไปแบบเต็มที่อย่างรวดเร็ว
Going, keep going, keep going, keep going.
นะครับเพื่อดู การทำงานของปอดว่าปกติหรือไม่ เนี่ย
Okay, a little longer.
การทำแบบนี้จะช่วยให้แพทย์ได้วินิจฉัยได้ ว่า
When I have a little break. Okay.
บุคคลผู้นี้มีลักษณะการทำงานของปอดที่ ผิดปกติหรือไม่นะ กราฟนี้แสดงอัตราการหายใจเข้าและก็หายใจออกของคนปกติ รวมถึงเวลาที่เราหายใจเข้าเต็มที่และหายใจออกเต็มที่นะครับ ว่าปริมาตรของอากาศที่เข้ามานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น คนเราเนี่ย จะมีอัตราการหายใจเข้าและหายใจออก โดยเฉลี่ยแล้ว เราจะหายใจเข้า ด้วยอากาศ ปริมาตร ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่า ห้าร้อย ซีซี และเราก็หายใจออกในภาวะปกติที่ ห้าร้อย ซีซี เช่นเดียวกัน สรุปคือเราหายใจเข้า ห้าร้อย ซีซี และหายใจออก ห้าร้อย ซีซี แต่ ดูจากบริเวณนี้ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว คนเราสามารถที่จะหายใจเข้าได้มาก คือหายใจได้ลึกที่สุดนะครับจะทำให้ เก็บอากาศเข้ามาในปอดได้ถึง หกพัน ซีซี ถ้าเราหายใจเข้าเต็มที่นะครับ จะสามารถทำให้ในในปอดของเราเนี่ยมีอากาศถึง หกพัน ซีซี และเมื่อเราหายใจออกอย่างเต็มที่หายใจออกที่สุดแล้ว ในปอดของเราก็ยังคงมีอากาศหลงเหลืออยู่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี อีกครั้งนะครับ ในภาวะปกติคนเราจะหายใจเข้าและออก ในอัตรา ห้าร้อย ซีซี คือหายใจเข้า ห้าร้อย ซีซี และหายใจออก ห้าร้อย ซีซี แต่เราสามารถที่จะหายใจเข้าได้เต็มที่ครับ เมื่อหายใจเข้าได้เต็มที่ในปอดของเราจะมีอากาศถึง หกพัน ซีซี และเมื่อเราหายใจออกแบบเต็มที่แล้ว ในปอดของเราก็ยังคงมีอากาศหลงเหลืออยู่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ซึ่งอากาศที่หลงเหลือนี้แหละครับที่ทำให้เราสามารถวินิจฉัยได้ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ มีคนตายนะครับมีคนที่จมน้ำตาย หากว่า บุคคลผู้นั้นยังคงมีอากาศหลงเหลือในปอดแสดงว่าเขาถูกฆาตกรรม แต่ถ้าเกิดไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่เลยก็แสดงว่าเขาจมน้ำตาย นะก็เป็นประโยชน์ในทางของนิติเวชวิทยา หรือนิติวิทยาศาสตร์นั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการแลกเปลี่ยนแก๊ส การแลกเปลี่ยนแก๊สของคนจะเกิดขึ้นบริเวณถุงลมในปอดนะหรือว่าบริเวณของ alveolus ซึ่ง alveolus ก็จะมีเส้นเลือดฝอย เดี๋ยวจะให้ดูในวิดีโอนี้นะ
All cells need oxygen. It is the essential
ทุกเซลล์ครับต้องการออกซิเจน
necessary to enable cells to stay alive and to carry out their various activities.
นะเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆเช่นการสร้างพลังงาน
Bringing oxygen to the cells requires the uptake of oxygen from the air in the lungs,
นะครับอวัยวะที่ใช้ในการรับออกซิเจนก็คือ
its in the blood,
ปอด
and its delivery to cells all over the body.
หรือว่า lung นั่นเอง นะครับ โดยที่เราอาศัยระบบหมุนเวียนเลือดของเราในการขนส่งแก๊ส ออกซิเจนต่างๆ
The first step is the taking up of
เริ่มต้นนะจาก ถุงลมในปอด เราจะเห็นว่าถุงลมในปอดของเราจะมีเส้นเลือดฝอยเนี่ยครับมันหล่อเลี้ยงอยู่มากเลย ซึ่งเส้นเลือดฝอยเหล่านี้ก็จะมี หน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส กับอากาศที่อยู่ในถุงลม
Oxygen by blood flowing through fine capillaries in the walls of air sacs or alveoli.
นะครับหลอดเลือด เส้นเลือดฝอยหรือว่าแคปิลลารี นะครับที่จะขนส่งเม็ดเลือดแดง
The oxygen molecules change from their state as a gas
มา ออกซิเจนครับ จะถูก ส่งเข้าไปยังเส้นเลือดฝอย แล้วก็จับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง
circulating in the air, dissolving the plasma within the capillaries Ninety-eight percent of this dissolved oxygen is taken up by passing red cells, leaving just two percent remaining in
นี่ฮะ ออกซิเจนนะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูก ขนส่งมาทางเม็ดเลือดแดง
on the tap. Red cells are particularly well suited to transporting oxygen
เพราะว่าในเม็ดเลือด แดงจะมีโปรตีนที่ชื่อว่าฮีโมโกลบิ น
because they contain a special oxygen-binding protein known as hemoglobin.
ทำหน้าที่ในการจับกับออกซิเจน ฮีโมโกลบินเป็นโปรตีนที่มีส่วนของฮีมหรือว่าส่วนของเหล็ก
Molecule of hemoglobin, cell contains four molecules of heme,
นะครับ ที่จะ รับหรือว่าจับกับออกซิเจนได้
an iron-containing pigment, which binds oxygen loosely and reversibly.
นี่ครับดังภาพนี้ ก็คือส่วนที่เป็นเหล็กนะที่จะจับกับ ออกซิเจนเมื่อจับแล้วจะทำให้
Hemoglobin that is fully saturated with oxygen is bright red and is called
เม็ดเลือด แดงของเรามีสีแดงครับ
oxyhemoglobin.
นี่แหละคือ สาเหตุที่ทำให้เลือดของเรามีสี
On the other hand, hemoglobin that is not
แดง นะครับสภาพที่จับกับออกซิเจนเขาเรียกว่าออกซีฮีโมโกลบิน
not saturated with oxygen is purplish
ในขณะ เดียวกัน
in color and is called
เมื่อเอ่อ
deoxyhemoglobin.
เมื่อถึงเ, เมื่อออกซิเจนเนี่ยถูกขนส่งผ่านทางเม็ดเลือดแดงไปยังเซลล์ต่างๆแล้ว เมื่อถึงเซลล์ดังกล่าวเนี่ยออกซิเจนจะถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งฮีโมโกลบินในในสภาวะนั้นจะเรียกว่าดีออกซีฮีโมโกลบิน คือสภาพที่ปลดปล่อยออกซิเจนออกมา แล้ว
It is heme which makes it possible for the red cells to pick up oxygen dissolved in the blood, transport it to bind with hemoglobin,
นะ อันนี้ แสดงถึงส่วนของฮี มหรือว่าส่วน
and release it back into the blood as oxygen in solution,
ของเหล็ก นะครับซึ่งเป็น ส่วนประกอบในฮีโมโกลบิน
ready for delivery to the various cells of the body.
ที่ทำหน้าที่ใน การจับกับออกซิเจน
Hemoglobin gives up its oxygen as red cells travel through.
ต่อไปเราจะมาดูความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับปอดแล้วก็โรคของระบบทางเดินหายใจ โรคแรกนะครับคือโรคปอดบวมหรือว่านิวโมเนีย เราจะมารู้จักโรคนิวโมเนียให้มากขึ้น โรคปอดบวม หรือว่า
Have two lungs, one on each side of your chest.
นิว โมเนีย นะ
Each lung has separate sections called lobes.
อันนี้คือแสดงให้เห็นลักษณะของทั่วไปของปอด
Normally, as you breathe,
นะครับปอดก็
air moves freely through your trachea and windpipe,
จะถูกแบ่งออกเป็นสองข้าง แต่ละข้างก็จะ
then through large tubes
มีทั้ง ข้างซ้ายเนี่ยจะมีสอง
called bronchi,
สอง สองโลบ
through smaller tubes called bronchioles, and finally into tiny sacs called
ในขณะที่ข้างขวาจะมีสามโลบ ทีนี้เราจะมาดูกันที่ส่วนของ alveoli หรือ alveolus นะครับ alveoli นี่คือเป็นพหูพจน์ แสดงถึงว่ามีถุงลมหลายอัน เรามากันที่ถุงลมนะครับ ถุงลมปอด
alveoli.
เป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส
Are flexible and springy. When you breathe in, each
นะ ก็คือ บริเวณที่มีการ
air sac inflates like a small balloon,
แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์
and when you exhale, the sacs deflate.
นะ
Small blood capillaries
ส่วนของแคปิลลารี หรือว่าหลอดเลือดฝอยนั่นเอง
surround your alveoli.
เส้นเลือดฝอยนั่นเองนะ
Oxygen from the air you breathe passes into your capillaries,
ออกซิเจนก็จะถูกส่งเข้าสู่ หลอดเลือดฝอย
and carbon dioxide from your body
ใน ขณะเดียวกันคาร์บอนไดออกไซด์ก็ ถูกส่งกลับออกมา
passes out of your capillaries into your alveoli so that your lungs can get rid of
ผ่านมาทางถุงลมแล้ว ขับออกทางจมูก
Of it when you exhale.
นะ
Have pneumonia.
ทีนี้ฮะถ้าคุณเป็นโรคปอดบวม คุณจะมีของเหลวนะที่จะอยู่ภายในถุงลม ของเหลวเหล่านี้จะทำให้คุณแลกเปลี่ยน
Your airways or lungs have an infection.
แก๊สได้น้อยลง สาเหตุที่ทำให้เกิดของเหลวเหล่านี้ขึ้นก็อาจจะเกิดจากการ เข้าบุกรุกหรือว่าโจมตีของเชื้อโรคต่าง
Bacteria,
ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย
viruses,
ไวรัสนะครับ
fungi,
ฟังกายก็คือพวกเชื้อรา
or
หรือว่าพวกพาราไซต์เช่นพยาธิ
parasites. Your
ดังนั้นการเป็นโรคปอดบวมเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุ อาจจะเกิดจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา หรือว่าปรสิตต่าง
airways catch most of the mucus that lines your trachea, bronchi, and bronchioles.
ๆนะครับ ซึ่งการเกิด การจู่โจมเนี่ยอาจจะเกิดได้
Hair-like cilia
หลายบริเวณตั้งแต่หลอดลม
lined
คอไล่จนมาถึงหลอดลม
constantly push mucus and germs out of your airways, where you may expel them by coughing.
ฝอยนะ นะครับ เมื่อ เกิดการ จู่โจมแล้วจะทำให้เกิดการ สร้างเมือกขึ้นมา
Sometimes germs make it past your mucus and cilia and enter your alveoli.
ครับเมื่อเชื้อเข้ามาจู่โจม เนื้อเยื่อบริเวณ ถุงลมแล้วเนี่ยครับ
Normally, cells of your immune system attack these germs,
จะทำให้เซลล์เนี่ย นะครับสร้าง
them from making you
เมือกขึ้นมา
weak. Pneumonia causing to your immune system
นะ ซึ่งเมื่อ เมือกเหล่านี้ถูก
causes your alveoli to fill with fluid,
สร้างขึ้นมาจะทำให้ มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยน แก๊สน้อยลง
difficult for your body to get the oxygen it needs.
คุณก็จะได้รับออกซิเจนน้อยลง
If you have lobar
การเกิดปอดบวมเกิดได้หลายแบบ เช่น lobar pneumonia ก็คือ เกิด ปอดบวมที่ lobe ใด lobe หนึ่งของปอด
pneumonia, one lobe of your lungs is affected.
หรือ
If
bronchopneumonia หมายถึงว่าคุณเป็นปอดบวมทั้งปอดเลย
you have bronchopneumonia, many area fever and chills,
นะ นะครับ อาการที่คุณจะเจอก็คือคุณจะหายใจเข้าออกลำบากเป็น
headache,
หวัดนะครับ มีการไอปวดหน้าอก ปวดหัว นะครับ
muscle
หรือว่าเกิดการปวดกล้ามเนื้อเกิดการอ่อนล้า
and fatigue.
เหล่านี้ นะนี่เป็นลักษณะของคนที่เกิดเป็นโรคปอดบวมนะก็สรุปว่าปอดบวมเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ทั้งแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรารวมถึงปรสิตต่างๆ ต่อไปเป็นโรค ถุงลมโป่งพองครับ จะพามารู้จักกับโรคถุงลมโป่งพองให้มากขึ้น โรคถุงลมถุงลมโป่งพองหรือว่า emphysema นะครับ สาเหตุของการเกิด emphysema หรือว่าถุงลมโป่งพองเกิดจากนี่ครับ เราจะพามาดูที่ถุงลม คนที่เป็นถุงลมโป่งพองเนี่ย เยื่อกั้นระหว่างถุงลมแต่ละอันจะถูกทำลายลงครับ เยื่อที่กั้นระหว่างถุงลมแต่ละอันถูกทำลายลง ดังนั้นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สจะน้อยลง นี่ฮะ มันจะทำให้พื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สภายในถุงลมมันน้อยลงครับ ทำให้คนเหล่านี้จะต้องมีอัตราการหายใจที่สูงขึ้น พูดง่ายๆคือหายใจถี่ขึ้นเร็วขึ้น เขาจะหายใจแบบถี่ขึ้นหรือเร็วขึ้นนะฮะ เป็นอาการคล้ายๆหอบหืด หายใจเร็ว